พี่อยากจะพาทุกคนเนี่ยไปทำกิจกรรมแบบไทยๆกัน หนึ่ง สอง
สาม
เอา ล้มละลายแน่นอนงานนี้ ไปดู ลืมแนะนำตัวกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สราญรมย์ Channel
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สราญรมย์ Channel อ่ะน้องชื่ออะไร
ใครจ๊ะ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อเฟรม น้องชื่อเฟรมอ่ะน้องชื่ออะไรจ๊ะ
น้องชื่ออิ่ม แหมมาถึงก็เอาฮาเลยนะ
แน่นอนครับต้อนรับช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้มันต้องมันต้องสนุกสงกรานต์เราไม่ได้เล่นกันมาแบบหลายปีมากนะ
หลายปีใช่เพราะมัน3 ปีได้ว่าแต่วันนี้เราเป็นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยนั่นสิเราเป็นอะไรกัน
เรา
เป็น
เป็น
แฟนเอ้ยไม่ใช่เราเป็นเจ้าของร้านสราญรมย์ของฝากนครนายกแห่งนี้นะครับผมใครที่มาเที่ยวนครนายกอยากได้สินค้าของฝากกลับบ้านสามารถแวะมาซื้อของแล้วแวะมาหาเรากันได้นะครับแต่ว่าวันนี้เปิด EP แรกด้วยเทศกาลสงกรานต์เราเลยมากันในธีมสงกรานต์วันนี้เราจะมีกิจกรรมพาน้องๆข้างในร้านทำกิจกรรมแบบไทยๆนะครับตามประเพณีสงกรานต์กันเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมอะไรตามพวกเรามาดูกันเลยครับ
ตามมาได้เลยค่ะ
ป้า ไปเร็วเข้ามาเลยจ้า เอาล่ะทุกคนวางมือกันก่อนนะวางมือกันก่อนวันนี้เนื่องจากเป็นเทศกาลสงกรานต์พี่อยากจะพาทุกคนเนี่ยไปทำกิจกรรมแบบไทยๆกัน เดี๋ยวเราไปส่งน้ำพระกัน
ไปมาแล้วทุกคนมา
ไปเร็ว ไปเร็ว เดี๋ยวเราส่งน้ำขอพรพระกันอธิษฐาน ตั้งใจอธิษฐานโอ้ยยังไม่ได้อธิษฐานเลยเนี่ยเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลำก่อนจะลำก่อน
ใช่ อ้าวพี่เหมียวพี่เหมียวพี่เหมียว พี่เหมียวเร็วอย่าไปยอมสิ คนต่อไปห้ามเบากว่าคนก่อนหน้านะครับคือคนสุดท้ายเนี่ยจะต้องแรงที่สุด
คนสุดท้ายต้องหนักสุด ต้องหนักที่สุด
แต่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  โอ้โห ทำไมเบียดกันไปข้างหลังงั้นล่ะอ๋อสงสัยคนหลังๆอยากเต้นแรง
จ้า มาน้องน้ำค่ะคนต่อไป
แดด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 โอ้โหโอ้โห
โอ้ ขอโบนัสสักกี่เดือนดีคะอยากได้หลายๆเดือนเลย
บอก ลูกพี่ขอโบนัสหน่อยเด้อโบนัสแตกหน่อยเด้อ
เพลงมาค่ะเพลงมาทรายมา
มาลูกพี่มาเอาเลย โอ้โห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  ตีปีกออกข้างเลย มาเฮ้ย
เฮ้ยเราอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลยมา
เนียนเลยอันนี้เนียนเลย เนียนเลยต้องหนักกว่าเพื่อนเลยเนี่ย เอาเลย โอ้เนี่ย
เนี่ย นี่
เออ อ่ะ
นี่เขาเรียกนางฟ้าตัวจริงเห็นไหมนางฟ้าเขาต้องแบบนี้
โอ้ออมเจ้าคนสุดท้ายบอกปืด
ไม่ได้ อันนี้นานๆหน่อยนะคนสุดท้ายอ่ะ
มาคุณออม
โอ้รอบ
โอ้โห
โอ้รอบเร็วโอ้ยก่อน โอ้ยรอบ
แหมเดินยังกับเก้าอี้ดนตรีเลย <laughs> มา ก็เทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็จะไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวพี่กับพี่อิ๋มเนี่ยก็เลยอยากจะจัดเป็นเกมขึ้นมาให้แต่ละคนเนี่ยวิ่งเข้าไปหยิบของฝากข้างในร้านแต่มีเวลาจำกัด
นับ1 ถึง 10หยิบของให้ได้มากที่สุด
ถึง 10เท่านั้น ยกเว้นหยิบเก๊ะเงิน
ได้
ยกเว้นหยิบคอมหยิบเฉพาะของใครที่หยิบได้เท่าไหร่นะพี่ให้เอาไปเป็นของฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ในช่วงเทศกาลนี้เนาะก็ได้มีของอะไรกลับไป
ในช่วงเทศกาลนี้ ขอเสียงคนพร้อมหน่อยเร็ว คนนี้ไม่พร้อมเหรอ
พร้อมไหมคะ
โอ้ยเราเพิ่งตื่นโอ้ถอดรองเท้ากันเลย ถอดรองเท้ากันเลย เตรียมตัว1 2
3
เอาเร็วเร็ว10
9
9 8 7โอ้ยเร็วแล้วไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว5 4 3
8 7 4 2
2
1หมดเวลาหมดเวลา
โอ้โห เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องๆหยิบได้อะไรกันไปบ้างนี่ขนาดแค่10 วินะคะค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย
ล้มละลายแน่นอนงานนี้
ค่ะ
ไปดูน้ำเธอได้อะไรมั่งเนี่ย
อ๋อ ได้มะยงชิดค่ะ แล้วก็ได้เปี๊ยะ ได้มากะลอง
นี่10 วิเธอมีเวลาวิ่งรอบร้านขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้ จำนวนคนมีน้อยค่ะ เลยต้องเลือกของดีหน่อยค่ะให้เขาหน่อย
ตัดภาพมาอ่ะพี่เหมียวอันนี้ไม่เน้นความหลากหลาย เน้นปริมาณทำไมถึงเลือกเป็นชิฟฟ่อนพี่เหมียว
เน้น
ก็เอาไปให้คนแก่กิน
ให้คนแก่กินง่าย
อ๋อ
เคี้ยวอร่อยคนแก่ชอบ
ใช่ค่ะ
โอ้
แล้วดูเราเคี้ยวอร่อยไหม
ไหนหญิงออมของเธอได้อะไรเนี่ยสู้สองคนแรกไม่ได้เลยถ้าหมายถึงเป็นพวกนี้อยากเอาไปฝากใคร
ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้าน
เอาฝากผู้ใหญ่ที่บ้าน
ผู้ใหญ่ที่บ้าน
น่ารักมากเนี่ยเป็นเด็กดีเนี่ยต้องเอาตัวอย่างเลยเนี่ยไหนน้องแตมอันนี้ไปฝากแม่เหรอ
ไปฝากใครคะ
ไปเล่นกับพี่ตัง
อ๋อไปเล่นกับพี่ตางเอาไปฝากพี่
ออกไม่ได้ ไม่ฝากใครเลยอะ
โอเค ไหนขอดูของคุณแม่หน่อยคุณแม่ส้มของคุณแม่ได้อะไรบ้างคะ
ได้แค่นี้เหรอพี่ เอาไปฝากแม่
ใครได้อะไรมั่งนะได้มีทองม้วนไส้หมูหยอง
เอาไปฝากแม่ มะกะลองแครกเกอร์ทุเรียน
มากะลองแครกเกอร์ทุเรียน
แล้วก็กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บของสระบุรีโอ้แม่ครบถ้วนเห็นตัวเล็กแบบนี้มันหอบได้เยอะอยู่นะ
นี่ก็ อันนี้เอาไปฝากใคร
เอาไปฝาก
ทำไมถึงเป็นคัพเค้ก
ว่าจะไปให้ย่า
เอาไปให้ย่า
มีมะขามกวนสี่รสมีมะม่วงกวนมีไดฟูกุโอ้อันนี้เป็นโอท็อปของนครนายกด้วยนะเนี่ยแล้วก็จะมีคัพเค้กของบ้านอุ๋มของดีของฉะเชิงเทราเนาะ
อ่ะทุกคนมีเซอร์ไพรส์รอบสองมาคิดเงินตรงนี้ได้เลยจ้ะ
เข้าแถวได้เลย วางมานี่
เดี๋ยวพี่คิดให้เดี๋ยวคิดไม่แพงคูณสองวางไว้ตรงนี้ได้เลย
โหยหาความรักความเมตตา
แล้วก็อันนี้กล่องเท่าไหร่นะกล่องละ130มีตังค์อยู่200
ตายแล้ว
เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรเลยพี่เห็นรอยยิ้มพวกเธอพี่ก็มีความสุขแล้วแต่ละคนก็เอาของฝากที่ตัวเองหยิบได้นะไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็อวยพรขอพรพวกท่านแค่นั้นเองไป ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสนุกไหมครับสำหรับ EP แรกของเราวันนี้ใครที่ดูนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดถูกใจให้ช่องสราญรมย์ Channel ด้วยนะครับผม
ก็ถ้าเกิดใครผ่านมาเที่ยวนะคะเส้น
นครนายก
นครนายกนะคะหรือว่าร้านเราเนี่ยจะเป็นทางขากลับจากสระแก้วปราจีนนะคะฝากแวะนะคะมาเลือกซื้อเลือกชมสินค้าของเราก่อนได้นะคะรับรองค่ะว่าคุณภาพคับแก้วแน่นอน
ปาจีน ใช่ ใช่ครับหรือใครที่มาเที่ยวนครนายกนะครับแล้วยังไม่มีของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านนะครับแวะซื้อที่ร้านของฝากนครนายกกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนและน้องๆทุกคน
น้องๆค่ะ
ลาไปก่อนเจอกัน EP หน้าเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายสราญรมย์
เดี๋ยว
Channel เย้